สายการบินนกแอร์เปิดเส้นทางบินใหม่ เชียงใหม่ ขอนแก่น ที่ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการเปิดสายการบิน เที่ยวปฐมฤกษ์ เส้นทางเชียงใหม่ ขอนแก่น อย่างเป็นทางการของสายการบินนกแอร์ สายการบินของคนไทย โดยมีนายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายคมสัน สุวรรณอัมพา อดีตรองผู้ว่า นางปริษา ปานพรหม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งการเปิดเที่ยวบินอย่างเป็นทางการ โดยเที่ยวบินแรก ดี ดี แปดหกสี่ศูนย์ จากท่าอากาศยานเชียงใหม่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ถึงท่าอากาศยานขอนแก่น เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ซึ่งถือเป็นการเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้วยการบินตรงโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องที่กรุงเทพ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
ข้ามภาคนะครับ ระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ เมืองหลักของทางเหนือกับทางอีสานนะครับ เชียงใหม่ขอนแก่นนะครับ ได้เชื่อมโยงซึ่งจะเป็นสายการบินเป็นเส้นทางบินนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้คนนะครับ ทั้งสองภูมิภาคของประเทศไทยคือทางเหนืออีสานนะครับ ได้รับความสะดวกความสบายในการที่จะเดินทางไปมาหาสู่กันทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงในเรื่องของการติดต่อทางธุรกิจนะครับ ตรงนี้นะครับถือว่า เป็น บริการนะครับที่จะสามารถช่วย อำนวยความสะดวกในการเดินทางนะครับให้กับ ผู้มีภูมิลำเนาในสองภูมิภาคของประเทศไทย เรายอมรับว่าการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับเป็นการเดินทางที่ สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
มีประชากร มีกำลังซื้อถ้ามีการเชื่อมโยงกัน เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเกิดการค้าขายเนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์กับทั้งสองภาค ครับการเชื่อมโยงระหว่างภาคจะเป็นสิ่งที่นกแอร์คาดหวัง นะครับเรายังมีการเชื่อมโยงภาคอีสานคืออุบลราชธานีภาคใต้คือหาดใหญ่ แล้วก็จะมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้นกแอร์นะฮะเป็นสายการบินคนไทยนะครับเรามาเชียงใหม่ เราหวังจะว่าเป็นฟันเฟืองเล็กๆนะครับเป็นฟันเฟืองที่จะช่วยเชื่อมโยงเศรษฐกิจนะครับเรามาช่วยโครงการหลวงที่จะจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวานี้ช่วยขนของให้ฟรีนะครับเราจะมาช่วยกีฬานักเรียนเยาวชนแห่งชาติต้นปีหน้าหลายสิ่งหลายอย่างครับวันนี้ท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการให้นกแอร์เนี่ยมาร่วมมือ กับกลุ่ม We Love เชียงใหม่เต็มที่เราคิดว่าทำแบบนี้ครับจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแล้วก็ความเชื่อมั่นคนไทยด้วยกันเองได้อย่างมากครับ
การเดินทางครั้งแรกนี้ทางด้านนกแอร์มีโปรโมชั่นที่จะสนับสนุนให้คนไทยเที่ยวข้ามภาคอย่างไรครับ
ครับ ในราคาเที่ยวข้ามภาควันนี้ต้องบอกว่าไม่เฉพาะเที่ยวข้ามภาคนะครับการเดินทางในประเทศทุกอย่างที่นกแอร์ทำเนี่ยเราพยายามจะกำหนดราคาให้เหมาะสมที่สุดนะครับอันนี้เป็นเป็นหัวใจของการของการที่เราทำนโยบายการตลาดเราจะพยายามไม่ให้ราคามันแพงเกินไปไม่ว่าผู้โดยสารจะแน่นแค่ไหนเราต้องการให้ผู้โดยสารเนี่ยนักท่องเที่ยวได้เดินทางกันเยอะขึ้นนะครับถ้าราคาพอดีพอดีวันนี้ขออนุญาตกราบเรียนผู้ว่าเวลาคุยกับกลุ่ม We Love เชียงใหม่เนี่ย สายการบินลดราคารถเช่าลดราคา โรงแรมลดร้านอาหารลดเนี่ยพอทุกคนร่วมลดราคาเนี่ยมันจะเป็นแรงดึงดูดแรงจูงใจนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน